สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
ค่ะ วันนี้เสนอตอน
ไปลงนะเมตตามหานิยม แต่กลับได้ผีกลับบ้านนะ กลับได้ผีกลับบ้านนะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพนะหรือจะดูอะไรนะดูดวงทั่วไปแล้วก็ดู ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะ และผมครับนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ สิ่งที่เรานำมาพูดในรายการนี้ มันเกิดจากประสบการณ์จริงนะและได้พบได้เจอจริงๆนะเราไม่เคยคิดแต่งเรื่องแต่คิดว่าแต่เราเจอของจริงแล้วแล้วเราถึงมาเล่าให้ฟังนะสำหรับรายการในรอบนี้เราจะเอามาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังนะหลายคนนะไปลงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่มันเกี่ยวกับพวกวิชาเมตตาผมเข้าใจนะว่าเรื่องทำมาหากินหรือเรื่องทำให้คนรักทำให้คนชอบเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมีเมตตามหานิยมนะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าได้ผีกลับบ้านอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมกับอาจารย์โอจะอาราธนาบารมีบรมครูก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาขมามิหัง
พรหมา
จิตตังปิยังมมานาชาริตินามาภาทะนะมะอาอุเมกโมโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนะมามิหัง สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
เทววันทานัง
โอม นะโม สักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ ทุติยัมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ ตติยัมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ
รอบแรกสวดปะ
ไม่ได้สวดก็สวดแล้วนี่ไง สวดแล้วผมไปแล้วแล้วมาสวดพระอินทร์
สวดด้วยความเคยชินโอ้เลยไม่รู้ว่าสวดหรือยัง
สวดแล้วสวดแล้วเอามา ก็ เราก็จะมาเล่ากัน
ค่ะ
อันนี้คือประสบการณ์จริงที่เพิ่งได้เจอวันนี้เลย นะ คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง มา
เขาอันนี้เรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่า เขาอะ มีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วเขาอะได้ดู ได้ลอง search หาในเน็ตนะคะแล้วดูว่าอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาเจอคลิปของเรา เขาก็เลยติดต่อมาตาม ID Line หรือว่าช่องทางการติดต่อซึ่งเขามีอาการเป็นอย่างไรคะอาจารย์ทอง
คืออาการมันยังปกติอยู่แต่แค่เพียงว่ามันซูบลงแล้วก็มันเหมือนกับผอมลงมันกินไม่ได้นอนไม่หลับ มันมีอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับมันมีอาการเหมือนกับว่าแน่นแน่นท้องบางทีจุกตรงหน้าอก ซึ่งมันเป็นอาการที่ผิดปกติ
คือก็คือว่า เรื่องของเรื่องคือเขาโทรศัพท์มาเขามาเล่าให้ฟังอันนี้คือเปิดกล้องเลยนะแล้วก็คุยกันเขาบอกว่า เขาคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งแล้วทางฝั่งผู้ชายบอกเขาว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง นั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้อะร้องอะไรก็ไม่รู้อะเสร็จแล้วเขาก็เลยสงสัยว่า ทำไมเขาก็ฝันถึงหรือว่าเห็นภาพแบบ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย อาจารย์ท็อปลองบอกชี้แจงแถลงไขได้ไหมคะ
ผมก็เลยนั่งดูดูไปดูมาปรากฏว่าผมใช้สมาธิดูนะ พอดูเสร็จเนี่ยมันมีความรู้สึกขึ้นมาว่า นางไม้ มีนางไม้มา นางไม้คนเนี้ย เหมือนเขาเอามา ผมก็เลยถามเขาว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย มีนางไม้เข้าไปสิงอยู่ในตัวมันรู้สึกอย่างนั้น
เขาบอกว่าเขาเคยไปที่ไหนคะอาจารย์ท็อป เพื่อที่จะ
เขาเล่าว่าเขารู้จักกับอาจารย์อะไรไม่รู้ซึ่งเป็น เพื่อนของเพื่อนเขาอะนะ ในที่นี้ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
แต่ไอ้พวกที่แบบว่าเจอบ่อยเนอะไอ้บอกว่าเพื่อนพาไปเนี่ยบ่อยเลยอะ ไอ้เพื่อนพาไปเนี่ยตัวดีเลยค่ะเจอไปเยอะแล้วอะไงต่ออาจารย์ท็อป
ก็เขาก็บอกว่า เขาไปเอาเข้ามาได้ประมาณเกือบปีแล้ว คือผมก็ถามว่า มันคืออะไรเขาบอกเขาทำเสน่ห์เมตตามหานิยมให้
อืม
ผมก็ถามว่าไอ้เสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยทำนานไหมเขาบอกสวดนานเลยบอกงี้ ผมก็คิดในใจนี่มันไปเชิญเอานางไม้มาเข้าตัวแล้วนะเนี่ย
อืม
คือนางไม้เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องอะไรรู้ไหมเก่งเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม
เอออืม
อาจารย์โอ้เคยได้ยินค่ะเขาบอกว่า พวกนั้นตะเคียนหรืออะไรเนี่ย
อืม
เขาจะเป็นคนที่แบบเขาเลยขอโทษนะ ขออนุญาตคือเขาจะเป็น ผีที่ค่อนข้างมีจริตอะมีจริตจะก้านอะเออประมาณนั้นอะอันนี้คือได้ยินมา
อืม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  คือก็ยังไงก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่อารมณ์ก็ยังแบบ
อืม
ยังโกรธอยู่ยังโมโหยังรุนแรงยัง
อาจารย์ทอมนิดนึงว่าอาจารย์ทอมเห็นอะไรคะที่บอกว่ามาจับอาจารย์โอ้อะ
ก็
แล้วที่ว่าเขาด่า
น่าจะเป็นนางตะเคียนก็คือเหมือนกับว่าอย่ามายุ่งเขาพูดกับผมนะอย่ามายุ่งเออ
นางตะเคียนอะนางตะเคียนอะที่อาจารย์ทอมเห็นในกล้องอะค่ะเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เห็นในกล้องเห็นในหัวภาพมันขึ้น
อ๋อเหรอไม่ได้เห็นที่ว่าตัวเขา
มัน ไม่หรอกไม่มันขึ้นในหัวมันขึ้นในหัวเขาพูดกับผมว่าอย่ามายุ่ง
อ๋อไม่ใช่เหรออืม
คือพูดง่ายๆผมรู้ในใจตั้งแต่แรกว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะต้องมีอันแคล้วคลาดจากผมแน่นอนผมมองแล้วนะ
ทำไมอะ
คือแคล้วคลาดในที่นี้อ่ะก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มาหาผมเพราะว่าผมรู้สึกว่านางตะเคียนจะพาไปที่อื่นผมรู้สึกอย่างนั้น ในที่เนี้ยมันรู้สึกเองโดยธรรมชาติแต่ผมก็เลยเฉย
แล้วนางตะเคียนจะพาไปไหนอะ
ๆคือเหมือนกับว่าใครเป็นคนเอาเขาใส่เข้าไปก็ต้องไปเอาเขาออกเอง
อ๋อเหรอ
เหมือนกับว่าใครเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้
เอาแล้วเขาเป็นมนต์ดำไม่ใช่เหรอ
เราไม่รู้ถึงจุดนั้นหรอกแต่รู้แค่เพียงว่าเวลาเขามาตรวจเนี่ย ผมก็จะพูดไปตามจริงที่ผมเห็นเอาเป็นว่า ในเมื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เรียนผูกอ่ะจะเรียนแก้ได้คือใครก็ตามที่ทำของพวกนี้ใส่คนเข้าไปได้เนี่ยก็เรียนแก้ได้
อืม
หลายๆคนไปในพื้นที่ที่มีอาจารย์ซึ่งเขา
เขาอยู่ไหนนะ
ไม่อยู่ต่างจังหวัดเอาแค่นี้บอกได้แค่นี้อะนะคือที่เราทำตรงนี้ที่เรามาพูดให้ฟังก็เพราะว่าหนึ่ง
อืม
มีหลายๆคนที่ชอบไปเอาเสน่ห์เมตตามหานิยมมานะ
อืม อันนี้รายที่สองแล้วล่ะ
คือพอไปเอาเสน่ห์เมตตามหานิยมมาเสร็จแล้วเนี่ยปัญหามันก็คือ ฝันผวา นอนแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่ตัวเอง มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทำยังไงก็ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่งั้นอ่ะไม่ใช่ก็เพราะว่า มันมีความรู้สึกระแวงตัวเองแล้วเวลาเราคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยเขาออกอาการออกมาชัดๆก็คือเขาออกมาเป็นเสียงอย่างเงี้ย ผมก็บอกได้แค่เพียงผมพูดได้อย่างนะนานาจิตตังคนมีบุญมากก็ได้เจอกับผมคนไม่มีบุญก็ไม่ได้เจอในที่นี้ผมก็ไม่อยากพูดมากนะ
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดบุญวาสนามันมีถึงกันต้องตรงกันเขาอาจจะมีบุญแค่ได้เห็นกันแค่นี้ก็พอ
ต้องตรงกัน
อืม
คือหลายครั้งหลายหนบางทีผมอยากจะช่วยนะบางคนเนี่ยมาถามผมทุกวันเลยนะชอบถามว่าตัวเขาโดนของไหมแฟนเขาโดนของไหมใครๆโดนของไหมแต่เขาก็ไม่กระตือรือร้นที่จะมาแก้คือพูดง่ายๆไม่รู้ว่าถามเพื่ออะไรก็อยากจะรู้ไปงั้นๆนะ
ถามเพื่อ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
จ้ะคือ เนี่ยคนบ้านกวันเนี่ย ผม
เออนั่นแหละอาจารย์ดูอยู่นะคะ
ผมมีจิตใจอย่างหนึ่ง
หวังจงเหออืม
ผมมีจิตใจอย่างหนึ่ง ผมรู้แค่ว่าเขา ถ้าเขามีบุญเขาก็ได้เจอกับผมเขาไม่มีบุญเขาก็ไม่ได้เจอบางทีเนี่ยถึงผมจะแนะอะไรดีๆไปให้เนี่ย มันก็แก้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของวิบากกรรม
อืม
นะคือกรรมกำหนดกรรมเป็นตัวชี้ ผมพูดได้แค่ว่า
อืม
บรมครูทั้งสององค์เนี่ย ท่านเป็นของสูงท่านอยู่กับพวกเรานะ
อืม
บางทีเนี่ยถึงเราพยายามจะพูดจะโน้มน้าวอย่างไรก็ตามบางคนน่ะ เขาถามเราอะไรเสร็จเราแจ้งของจริงบอกลักษณะอะไรทุกอย่างให้หมดแล้ว
อืม
แต่อยู่ดีๆก็กลับเหมือนกับว่านิ่งไปก็มีเยอะ ที่นิ่งไปไม่ใช่อะไรมันบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปหาอาจารย์อีกคนนึงช่วยแล้วกันอะไรทำนองเนี้ย
น้องคนนี้เขาบอกว่าแม่เขาตามกลับบ้าน
คือ เออปล่อยเหอะ
ที่เขาบอกมานะ
เออ
แม่เขาเรียกเขากลับบ้าน
อืม คือผมบางทีผมช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้หลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่ง กรรม ไม่ต้องกันในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเปิดให้เขารู้ได้อะไรเห็นได้แต่ว่าไม่สามารถช่วยได้
อ่า ใช่บางทีเขาอาจจะมีบุญวาสนากับเราแค่นั้นที่เราบอกไป
อืม
ถ้าเขามีบุญต่อเรา วาสนาต้องตรงกันอาจจะได้มาเจอกันมาช่วยเหลือกันก็ได้นะคะ
ใช่ผมถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ย
<coughs>
เรื่องบุญเรื่องกรรมเนี่ยมันเป็นตัวชี้ทำให้ใครจะได้พบกับใครจริงๆนะครับนะ
ค่ะ ก็เหมือนเราทำกรรมมาร่วมกันหรือเปล่าทำบุญกันมาร่วมกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
อืม
มันยากยิ่งนะครับนะในการที่เราจะมาคุยและตัดสิน
ค่ะ
ว่ากี่นาทีแล้ว
สิบ
คือว่าใครเนี่ยจะมีบุญที่จะได้เจอกับเราแล้วก็เราจะได้ช่วยอุ้มชูหรือว่าจะได้ช่วย มันเป็นสิ่งยากนะแต่ก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งบางทีคุณต้องระวังถ้าคุณไปขึ้นตามสำนักต่างๆที่เราไม่รู้ว่าเป็นสำนักแบบไสยศาสตร์หรือเป็นสำนักเกี่ยวกับเทพโดยตรงเนี่ยปัญหามันจะเกิดทีหลังพอปัญหาเกิดทีหลังเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ต้องไปหาสายขาวโดยตรงเพื่อให้สายขาวแก้เพราะสายขาวเนี่ยเขาจะไม่เล่นสายดำมีเยอะ
แล้วทีนี้อ่ะ คนเดิมเขาเป็นสายดำเขาแก้ได้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้หรอกเขาแก้ได้ไม่ได้รู้แต่ว่ามันเป็นกรรมของเขานะเขาเหมือนกับว่าเขาผูกเขาถ้าแก้ถ้าเขาจะคิดจะเรียนแก้มันก็ต้องคงแก้ได้
ก็ จริงๆก็บอกไปหมดแล้วนะอะไร location อะไรก็บอกไปแล้ว
อืม อืมอืมอืม ไม่หรอกบุญไม่สมกันอ่ะมา อ่ะ
อืม
รอบนี้ก็คุยแค่นี้ก่อนแล้วกันติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
อืม
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะไปแล้วครับนะสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับนะ